ประเด็นท้าทายของครูบ๋อมจะปัญหาเรื่องการพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่มโดยการจัดการเรียนรู้แบบ Micro Learning ด้วยสื่อดิจิทัลเรื่องหลักการนับเบื้องต้นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5แบบผมพบว่าผู้เรียนบางส่วนไม่ตั้งใจเรียน ไม่ค่อยให้ความสนใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ขาดการเอาใจใส่และไม่มีความเพียรพยายามในการเรียนรู้ จากการสังเกตและสอบถามถึงปัญหาในการเรียนของผู้เรียน พบว่าผู้เรียนมักจะใช้สมาร์ทโฟนขณะเรียนผู้เรียนไม่ชอบเรียนในเนื้อหาที่ใช้เวลานาน ผู้เรียนต้องการเรียนในเนื้อหาที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิต ผู้เรียนจะมีความกระตือรือร้นในการส่งภาระงาน ชิ้นงานรวบยอดกับ เมื่อทราบข้อมูลตอนกับ feedback เกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของตนเองและเพื่อนในชั้นเรียนผู้เรียนมักจะจดบันทึกเนื้อหาที่เรียนขณะที่ครูกำลังอธิบายจนขาดการตั้งใจฟังจนส่งผลให้เรียนไม่ทันเพื่อนในห้องเรียนทั้งที่ครูเน้นให้นักเรียนจดบันทึกเฉพาะเนื้อหาที่สำคัญและให้ผู้เรียนทำภาระงาน ชิ้นงานรวบยอดกับ เมื่อวัดกรรมตามที่กำหนดเท่านั้นจากสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวข้างต้นส่งผลให้การตัดสินผลการเรียนของผู้เรียนบางส่วนไม่ผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนดได้มีการเสนอประเด็นการศึกษาเพื่อหาแนวทางสำหรับการแก้ปัญหามีรายละเอียดแต่มีหนึ่งการเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาความสามารถในการคิดวิเคราะห์และความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเองแก่ผู้เรียนได้โดยเน้นการร่วมมือกันในการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์การทำงานร่วมกันเป็นทีมเล็กๆตามความแตกต่างระหว่างบุคคลโดยมีการกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน2 Micro Learning เป็นการเรียนรู้ที่ใช้เวลาน้อย มีเนื้อหาสั้นๆที่เน้นสาระสำคัญเฉพาะเรื่องใช้เวลาในการเรียนรู้ไม่มากสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองได้ทุกที่ทุกเวลาบนอุปกรณ์พกพาได้แก่สมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตแล็ปท็อปและมีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกใช้งานได้ตามความต้องการของครูผู้สอนและผู้เรียนสามารถเข้าถึงง่ายๆ3สื่อดิจิทัลคือสื่อที่มีการนำเอาข้อความกราฟิกภาพเคลื่อนไหวเสียงและวิดีโอเป็นต้นโดยอาศัยเทคโนโลยีความเจริญก้าวหน้าทางด้านคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยให้ข้อมูลที่เป็นสื่อต่างๆเหล่านั้นมาแปลงสภาพและเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่การศึกษาเรื่องหลักการนับเบื้องต้นจะช่วยให้ผู้เรียนรู้จักการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการคาดการณ์ในชีวิตจริงดังนั้นการศึกษาเรื่องนี้จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้ ไปช่วยในการวางแผนและการตัดสินใจอย่างมีหลักการมากขึ้นโดยเนื้อหาจะอยู่ในหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เรื่องหลักการนับเบื้องต้น จากที่กล่าวมาแล้วข้างต้นดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องเริ่มพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่มโดยการจัดการเรียนรู้แบบ Micro Learning ด้วยสื่อดิจิทัลเรื่องหลักการนับเบื้องต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5